รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดีคิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าและเช้าวันนี้ดิฉันก็อยู่ที่ภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะตั้งอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พาคุณผู้ชมมากราบสักการะสิ่งอันเป็นมงคลเสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ชมรายการคิดดีแลนด์อยู่ของเช้า วันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม พรุ่งนี้ เป็นวันที่ สิบหก มกราคม วันที่ สิบหก มกราคม พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เขาเรียกว่าวันครู ก็จำง่ายๆว่าเสาร์ที่สอง เป็นวันเด็กแห่งชาติ พอวันที่สิบหก ก็ ของทุกปีในเดือนมกราคมก็เป็นกำหนดจะเป็นวันครู ท่านทั้งหลาย คุณครู หรืออาจารย์ ก็ถือว่าเป็นผู้ชนียบุคคล ที่ว่าเป็นวิทยาบุคคลเพราะอะไรเพราะว่าเป็นบุคคลที่ประสิทธิ์ประสาท วิชา ความรู้ เรียกว่าวิชาจรณะ อบรมสั่งสอน ให้วิชาความรู้ แล้วก็อบรมสั่งสอนนั่นเอง ฉะนั้นครูจึงถึงเป็นปุญญบุคคล ที่ต้องเคารพ กราบไหว้ เทิดทูนบูชานั่นเอง พระพูดเสมอว่าบุคคลที่เราต้องเคารพเทิดทูนบูชา รับการยกย่อง ว่าเป็นผู้ใหญ่บุคคลนั้นน่ะ มีสี่บุคคลด้วยกัน บุคคลที่หนึ่งนั้นคือองค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลที่สองนั่นคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เรียกพระราชาเรียกพระมหากษัตริย์ บุคคลที่สามนั่นคือคุณพ่อคุณแม่และบิดามารดา และบุคคลที่สี่ครู อาจารย์ ดังมงคลสามสิบแปดประการได้กล่าวไว้ว่าปูชาจะ ปูชยานังเอตัมมังคลวุตมัง การบูชา บุคคลที่ควรบูชา เป็นเหตุแห่งความเจริญนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้ภาพอยู่ที่พยานมาฆบูชสร ซึ่งสร้างที่ตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะก็มีญาติโยมมาแวะเวียนกันมาไหว้พระขอพร เดินเทศกาลปีใหม่เนี่ยไม่ขาดสาย มากัน เพราะอย่างยิ่งเมื่อวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ก็มากันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าอย่างยิ่งแล้วญาติโยมที่อยู่ทางทางจังหวัดไกลๆ ก็มากัน แล้วก็ได้โอกาสเข้ามายังอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี โลหะปราสาทสุจิตวิพโล ได้มาถวายบังคมกราบ พระบรมรูปหล่อ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระพุทธเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐคณะทรงผนวด หลายท่านถึงน้ำตาซึม ว่าคิดถึงพระองค์ท่าน หลายท่านก็บอกว่าเป็นพระเจ้าของเรา หลายท่านก็กล่าวว่าอยู่ในดวงใจของฉันไม่มีวันลืม แสดงว่าโยมทั้งหลายที่มาในมาได้เข้ามาในอนุสรณ์สถานความภักดีนั้นล้วนแต่เคารพเทิดทูนบูชาพระองค์ท่าน เป็นอย่างยิ่ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่างก็กำลังเร่งรีบดำเนินการช่างก็ดำเนินการ เขียนลวดลาย ให้สวยงาม สวยงาม สมกับที่อาตมาภาพและท่านสายตั้งใจ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ให้เป็นส่วนสำเป็นส่วนหนึ่ง แห่งความจงรักภักดีอันหาสุดไม่ได้ แล้วก็ไว้เป็นอนุสรณ์สถานให้ชนคนรุ่นหลัง ได้เข้าใจ แล้วก็รู้จักพระองค์ท่านมากขึ้นว่า ระยะเวลาที่ทรงครองศีลสมบัติเป็นเวลาสักเจ็ดสิบกว่าปีนั้น พระองค์ได้ทำอะไร ให้กับพื้นแผ่นดินให้กับประชาชนให้กับพระศาสนาไปอย่างยิ่งนั่นเอง อนุสรณ์สถานนี้จึงเป็นส่วนแห่งความจงรักภักดีเราท่านทั้งหลาย ต้องเคารพ ต้องมาช่วยกัน นะมาเรียกซึ่งความรักภักดีแล้วก็ช่วยกันสำนึก มาเรียกซึ่งความสำนึก ในพระพระกรุณาธิคุณนั่นเอง อาจารย์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นวันเสาร์ที่สิบห้า พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบหกอยู่ราชการ นะญาติโยมก็จะมากันนะ มีโอกาสก็แวะมาอย่างที่พระยานบังคับโยสอน ซึ่งตั้งอยู่ทางเข้าน้ำตก สาริกานะอยู่ขวามือ ท่านมาเถอะ มาทำไมในเทศกาลขึ้นปีใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นสรรพสิริมงคลแก่ชีวิต ไหว้พระเทพสองราศี ประจำปีเกิดของท่าน เริ่มสองราศีประจำปีเกิดก็ดีไหว้พระ ประจำวันทั้งเจ็ดวันก็ดี เพื่อความสบายใจและเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ที่จะต่อสู้ต่ออุปสรรคนั่นเอง ท่านหลายท่านรายการเขาเตือนไว้นะท่านที่ เดี๋ยวนี้ก็เราได้ข่าวกันมาว่าโรคภัยไข้เจ็บ นะโอไมครอนนะตัวใหม่เข้ามาก็อย่าประมาท อย่าประมาท ทางท่านเจ้าคุณสมเด็จพระธิราจารย์ประธาน สนสงเคราะห์ของเทศสมาคม ร่วมกับทางวัดศรีสุดาราม ร่วมกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์พุทธมณฑลสายสามกรุงเทพนคร ก็จัดให้มีการตรวจ โควิด สิบเก้า ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ถ้าตรวจแล้วพบแล้วเจอว่าผลเป็นทางลบ ก็จะรับ เข้ารักษาทันที นะญาติโยมสนใจก็ติดต่อเลขโทรศัพท์นี้นะแล้วก็จะประสานให้ โดยไม่ค่าใช้จ่าย หรือญาติบางท่านก็ยังลังเลใจที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามก็ดี ก็ฉีดซะนะ อ่าก็ฉีดซะเพื่อการป้องกันนั่นเอง สรุปความแล้วว่า ท่านทั้งหลายจะเดินทางไปไหนก็ดีต้องระวังนะต้องใส่ผ้าสวมแมสให้ดีอยู่กันห่างๆล้างมือแล้วก็อย่าไปอยู่ที่แออัดยัดเยียดเพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันโดยความไม่ประมาทของตัวนั่นเอง ท้ายสุดนี้ก็ขอท่านหลายมีโอกาสได้ผ่านมาอย่างจังหวัดนครนายก ก็ขอเชิญเจริญพร ให้ท่านทั้งหลาย ได้มาไหว้พระขอพรในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าและปีใหม่ ปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้า โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังจังหวัดนครนายก ก็เชิญแวะมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคล มาไหว้พระธาตุสิบสองราศีมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด และมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต พร้อมทั้งเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ โปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ